สวัสดีครับ Bowling Channel ครับ วันนี้ก็มารีวิวน้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับ ที่แฟนๆรายการ Bowling Channel ได้สอบถามมาให้ผมรีวิว วันนี้ก็เลยได้จัดมาหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็ไปซื้อมานะครับ จาก น่าจะ LAZADA หรือ SHOPEE นี่แหละจำไม่ได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อเป็นร้านมอครับ เป็นสินค้าของแท้นะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Molygen นะครับ New Generation เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ รุ่นใหม่ล่าสุด ผมไม่รู้ Base Oil อะไรนะ ในเนี้ยก็เขียนว่า Synthetic Technology ก็เทคโนโลยีการสังเคราะห์เนาะ ก็ไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องพื้นฐานเป็นอะไร ขนาด 4 ลิตรนะครับ ก็มีสเกลบอกด้วย ตัวนี้ก็ เปิดง่ายนะ เปิดมาก็ดึงขึ้นแล้วก็ เทลงถังได้เลย น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับเป็นสีเขียว ตัวนี้เป็นความหนืด 0W20 API SP มาตรฐานอีกอันหนึ่งก็คือ JF6A ตัวนี้ก็มาตรฐานสูงสุดแล้วล่ะสำหรับเครื่องแก๊สโซลีนนะครับหรือเบนซินที่บ้านเรา ตัวนี้ผลิตเมื่อเดือน 7 2022 นะครับ ประมาณปี 65 ผลิตจากประเทศเยอรมนี เทคโนโลยีเขาเรียกว่า MFC Molecular Friction Control นะครับ Molecular ก็โมเลกุล Friction ก็คือแรงเสียดทาน ในส่วนของสีเขียวนะ ตามที่ผมศึกษาข้อมูลมาก็คือเป็นสารเรืองแสงชนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้ไฟ black light ส่องไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นคราบมันจะสะท้อนมา ตัวนี้ก็ตรวจสอบคราบหรือรอยน้ำมันรั่วได้สำหรับการตรวจสอบการรั่วซึม ขอบอกตัวนี้นะครับ ราคาเพียง 1,700 บาทแถม ตัวนี้ด้วยนะครับ ฟลัชชิ่ง ตัวนี้ก็คือเติมไปพร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ สตาร์ททิ้งไว้10 นาทีแล้วก็ถ่ายออกไม่ต้องเร่งเครื่องนะเดี๋ยวเครื่องพัง ตัวนี้ใส่น้ำมันเครื่องได้ตั้ง 7 ลิตรเลยนะ แต่ว่าผมเทไปหมดเลยแหละ ก็เทไปหมดก็ไม่มีปัญหานะ โอเค เดี๋ยวมาลองกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ มาชมกันเลย ออกตัวก็ไม่มีอืดนะ ก็ค่อนข้าง ราบเรียบแล้วก็ถือว่าได้ลื่นในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าหากจะให้ผมเปรียบเทียบนะครับกับน้ำมันเครื่องที่ผมเคยใช้มาระดับสูงสุดที่ผมเคยใช้นะครับ แพงสุดของ Amsoil รุ่น Signature รุ่นท็อปนะครับ ราคาเกือบ 4,000 บาท Amsoil ลื่นกว่านะบอกตรงๆมันก็แพงนะครับ อันนั้นก็คือ Base Oil Group 4แล้วก็บวกเอสเตอร์นะ ก็เหมาะสำหรับการขับในเมืองด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ในสเปคข้างๆขวด ผมเห็นว่าเขียนว่าสำหรับ รถยนต์ที่มีระบบ Start Stop นะตัวนี้ก็มีระบบ Start Stop นะครับ ก็คือจอดทิ้งไว้สักครู่มันก็จะดับเครื่อง ความลื่นนะผมจะเปรียบเทียบกับ Amsoil ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็น Amsoil รุ่น Extended นะครับ รุ่นรองท็อปนะ ราคา 3,000 บาทนะอ่ะการเร่งแซงดูนะ ทำได้ดีมากเลย เออ ลื่นดีครับ ลื่นดี เฮ้ย ลื่นดีนะ เฮ้ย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  ไม่ธรรมดา เฮ้ย โอเคเลยเนี่ย แต่เติมไปครั้งแรกอันนี้ผมขอบอกนะครับครั้งแรกเมื่อวานก็ไม่ลื่นเท่านี้นะแปลว่ามันต้องรอให้มันเคลือบให้มัน ทำงานสักระยะหนึ่งอ่ะเพราะว่าครั้งแรกที่ผมเติมไปแม้ว่าฟลัชชิ่งนะก็ยังไม่ค่อยลื่นเท่านี้นะ อาจจะต้องรอให้น้ำมันเครื่อง มันไปเคลือบอ่ะก็คือฟิล์มน้ำมันเครื่องเก่าอาจยังค้างอยู่ในชิ้นส่วนเนาะของพวกแหวนพวก ของแหวนลูกสูบอะไรเงี้ยอาจจะค้างอยู่พอตัวนี้ไปชะล้างตัวเก่าออกแล้วเนาะแล้วก็ไปเคลือบใหม่แทนมันก็จะทำให้ลื่นขึ้น อันนี้เป็น ความเห็นนะครับ แต่มันก็ลื่นจริงๆนะ เนี่ยถ้าเทียบกับ ตัวที่น่าจะมีราคาใกล้เคียงกันก็คงเป็น Shell Helix Ultra กับปุกสีส้มเนาะ แกลลอนสีส้ม ตัวนั้นราคาก็ 2,200 บาทนะ 1,800 ถึง 2,200 บาทนะ 2,200 นะครับถึง 2,400 นะครับ ตัวนั้นก็ใกล้เคียงตัวนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ตัวนี้ราคาถูกกว่านะ ช่วงต้นๆน่ะเรา จะวัดคุณภาพน้ำมันเครื่อง ไม่ได้ 100% นะผมบอกตรงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม น้ำมันเครื่องส่วนใหญ่ที่ถ่าย ออกช่วงแรกๆน่ะมันจะลื่นกับทุกยี่ห้อนะยกเว้นน้ำมันเครื่องศูนย์ผมบอกตรงๆเลยน้ำมันเครื่องศูนย์นี่ สังเคราะห์แท้แต่ทำไมมันอืดจังสงสัยเขาไม่ได้เติมสารเติมแต่งหรืออะไรสักอย่างอืดมากนะน้ำมันเครื่องศูนย์ เปลี่ยนทีไรก็อืดทุกที ก็ หมดประกันแล้วก็มีกำลังไปเปลี่ยนถ่ายเองนะครับเอาน้ำมันเครื่องของแท้นะเกรดตัวนี้ราคาไม่ถึง 2,000 น่ะ แถมฟลัชชิ่งมาให้ด้วยแล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นทางขึ้นเนินนะผมใช้เกียร์ดีรถเนิน Nissan almera turbo การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างราบรื่นและก็นุ่มนวลนะครับไม่ลากรอบสูงเกินไปนะครับ เนี่ย ขนาดเป็นการขึ้นเนินนะขึ้นเนินชันประมาณเท่าไหร่กันไม่รู้แต่มันเป็นการขับขึ้นเนินนะครับเป็นทางลาดยาว เนี่ยโอ้ยเฮ้ยขับมันน่ะ ขับมันครับขับมัน ไม่ยอมรับเลยราคาถูก Liqui Moly Molygen ถือว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้น่ะในระยะต้นๆนะครับผมขอบอกเลยนะครับว่ารถยนต์ที่มีระบบอัดอากาศเทอร์โบเนี่ย รอบที่แล้วผมใช้ Amsoil นะครับผมขับไปได้ประมาณ 4,000 กิโลเมตรนะครับ เริ่มอืดแล้วนะครับบอกตรงๆเริ่มอืดแล้วนะครับ จริงๆตัวเนี้ยที่ศูนย์แนะนำการเปลี่ยนถ่าย 7,000 กิโลเมตรนะผมว่าคือสูงสุดของเขาแล้วแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรลากยาวนะครับลากยาวให้ นานเกินไปนะครับเพราะว่า 7,000 กิโลเมตรคือสูงสุดแล้วสำหรับรถ ที่มีระบบอากาศหรือ turbocharger ตัวเนี้ย หรือ 6 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยไม่ได้ขับเลย 6 เดือนเนี่ยไม่ต้องถ่ายก็ได้จริงๆไม่ต้องถ่ายก็ได้นะครับแต่เครื่องยนต์คุณอาจจะสึกหรอแล้วก็น้ำมันเครื่องที่เก็บไว้นานเกิน 6 เดือนคือมันเสื่อมสภาพตั้งแต่เราเปิดนะครับ การเปิดมาปุ๊บโดนอากาศนะครับปฏิกิริยากับออกซิเจนความชื้นฝุ่นละอองนะครับไม่ได้ ครับก็ ยิ่งไปใหญ่เลยนะฝุ่นละอองสะสมอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไปเคลือบลูกสูบมันไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนี่ยมันยิ่งจะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอมากกว่าเดิมนะถ้าเราจอดไว้นานๆจอดไว้เป็นปีครับมันเกิน6 เดือนแน่นอนแล้วก็มาใช้เนี่ยไม่โยนไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยโอ้โหรถยนต์คุณจะสึกหรอขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน 7,000 กิโลเมตรหรือ 6 เดือนนะครับแล้วก็มาดูกันระยะยาวว่า Liqui Moly นะครับตัวเนี้ย น้ำมันเครื่องสีเขียวตัวเนี้ย Molygen ตัวเนี้ย จะใช้ได้ในระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับ ในระยะทางกี่กิโลเมตรคือความรู้สึกในการขับขี่ว่าอัตราเร่งแซงหรือความอืดน้ำหนักเท้าที่เรากดลงคันเร่งจะเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าเกิน 4,000 กิโลเมตรแล้วยังลื่นใกล้เคียงกับวันแรกที่เราเปลี่ยนถ่ายไป หรือช่วงแรกที่เราเปลี่ยนถ่ายเป็นที่ 5 ก็ยังลื่นเท่าเดิมแปลว่าน้ำมันเครื่องนั้นคุณภาพสูงนะครับในการขับขี่ทั่วๆไปที่เราใช้งานเป็นประจำ นะ ก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาผมก็อยากให้ ทุกคนที่ติดตามช่องผมนะครับใช้ของดีมีคุณภาพเนาะแล้วผมก็สรรหาของดีมีคุณภาพ ก็ลองมาหลายยี่ห้อแหละทั้งแพงและถูก มาให้ รีวิวให้ เปรียบเทียบนะครับจากประสบการณ์บางคนก็อยากจะลองของนี้ของนั้นแต่ว่าไม่อยากจะใช้ทุนทรัพย์ตัวเองไปลองถ้าอยากจะลองก็คือใช้ของดีๆไปเลยนะ โอเควันนี้ผมการันตีเลยว่าตัวนี้ดีกว่าน้ำมันเครื่องศูนย์ 100% นะครับ ความรู้สึก ใช้ครั้งแรกนะช่วงแรกนะดีกว่าน้ำมันเครื่องศูนย์ 100% ลื่นกว่านะครับลื่นกว่า 1,700 บาทรวมฟลัชชิ่งแถมมาให้นะครับแล้วก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์แถมมาให้ผมไม่เอาเสื้อแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ แถมมาให้อันนี้คือของแถมที่เขามาให้มาถือว่าโอเคลื่นจริงๆนะครับอัตราเร่งดีนะครับเมื่อลื่นและอัตราเร่งดีอย่างนี้นะครับใช้น้ำหนักเท้าเท่าเดิมก็จะให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม BOWLING Channel นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนใครชอบวิดีโอนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับร่วมสนับสนุนช่อง BOWLING Channel นะครับ ก็กดสินค้าใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ